อันนี้เราก็จะมาลงเรือที่ จุดท่าเรือน้ำตกถ้ำพระท่าเรือที่สองนะคะ นั่งเรือไปยังน้ำตกนะคะ ตอน ถึงเราก็จะขึ้นเรือนะคะ ขึ้นเรือก็จะเจอกับทางน้ำตกที่ไหลลงมา ตรงนี้แล้วเราก็จะเดินขึ้นไปตรงนี้นะคะ อ่าอันนี้เป็นทางขึ้น วันนี้ก็มีฝนตกโปรยปรายแต่ก็มีคนมาเยอะ ชึบชึบ อันนี้คือเส้นทางเดินไปนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ก็มีป่าไงคะ ตรงนี้เป็นจุดตรวจของอุทยาน เมื่อเราขึ้นมาถึงจุดนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่น้ำไหลลงมารวมกันจะเป็นจุดที่น้ำลึกนะคะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานคอยบอกว่าไม่ให้มาแถวนี้นะคะอ่าตอนนี้ก็คือคนเยอะมากน้ำไหลแรงนะคะแต่ตรงตรงจุดนี้เราไม่ควรจะมานะคะ จะมีลานหินให้เล่นน้ำเยอะมาก วันนี้ฝนตกน้ำแรงตรงนี้ที่เขาสไลเดอร์กันเยอะๆเมื่อก่อน ตอนนี้ไม่มีใครกล้าสไลด์เพราะน้ำแรงมาก คนอพยพมาเล่นอยู่ชั้นล่างหมดนะคะ เหมือนกันนะคะ